เรามาดูเจ็ดสัญญาณอันตราย เจ็ดสัญญาณอันตรายต่อมทอนซิลอักเสบ บางคนที่ไปพบแพทย์เพราะมีอาการเจ็บคอรู้สึกเหมือนภายในลำคอ มีอาการอักเสบและถูกวินิจฉัยกลับมาว่าเป็นทอนซิลอักเสบ สงสัยใช่ไหมว่า ทำไมทอนซิลจึงอักเสบ มีอาการอะไรบ่งชี้ได้ว่ากำลังเป็นทอนซิลอักเสบ แตกต่างจากอาการเจ็บคอทั่วไปอย่างไร และวิธีรักษาต่อมทอนซิลอักเสบ รักษาอย่างไร เรามาทำความรู้จักกันนะคะ ว่าต่อมทอนซิลอักเสบคืออะไร ต่อมทอนซิลจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย จัดอยู่ในกลุ่มของเนื้อเยื่อประเภทน้ำเหลือง ภายในต่อมมีเม็ด เม็ดเลือดขาวหลายชนิด หน้าที่หลักก็คือการจับและการทำลายเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายผ่านทางเดินอาหาร หน้าที่รองลงมาก็คือ สร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งต่อมทอนซิลพบได้หลายตำแหน่ง มีลักษณะที่เห็นชัดจะอยู่ด้านข้างของช่องปาก นอกจากนี้ยังพบได้บริเวณโคนลิ้น และ ช่องหลังโพรงจมูกนะคะ พบได้หลายส่วน อาการของต่อมทอนซิลอักเสบเป็นอาการที่พบได้บ่อย เกิดได้กับทุกช่วงอายุและพบในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่ เป็นการอักเสบของต่อมทอนซิลคู่ ซ้ายและขวา อยู่ข้างซ้ายและขวาของผนังในลำคอใกล้กับโคนลิ้น ซึ่งในทางการแพทย์จัดให้โรคต่อมทอนซิลอักเสบอยู่รวมกับโรคคออักเสบ เนื่องจากจะมีอาการอักเสบเพราะ เกิดจากการติดเชื้อที่ลำคอเสมอ ทีนี้เรามาดูสาเหตุของต่อมทอนซิลอักเสบ สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่อมทอนซิลอักเสบกว่าร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบ มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัสเป็นส่วนใหญ่ และสาเหตุอื่นได้แก่การติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเชื้อทั้งหมดอาจอยู่ในน้ำลายเสมหะ หรืออากาศที่หายใจเข้าไป การสัมผัสกับเชื้อที่ปนเปื้อนอยู่ตามจุดต่างๆรอบตัว รวมไปถึงการรับประทานอาหารหรือน้ำดื่มจากภาชนะเดียวกันกับผู้ติดเชื้อ ซึ่งทำให้เกิดอาการติดเชื้อที่ต่อมทอนซิลได้เช่นกัน นะคะ เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วเราก็มาดูกันว่า มีอะไรที่บ่งบอกเป็นสัญญาณเตือนว่า ต่อมทอนซิลอักเสบ เราก็จะรู้สึกว่า บริเวณต่อมทอนซิลทางด้านซ้ายหรือด้านขวา มีอาการบวมแดงกดแล้วมีอาการเจ็บ อาการอาจจะรุนแรงและคงอยู่ยาวนานกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง กลืนอาหารลำบาก เสียงแหบหรือเสียงเปลี่ยน มีกลิ่นปาก มีไข้หนาวสั่น ปวดศีรษะ ปวดที่บริเวณหู เนื่องจากว่าต่อมทอนซิลจะมีแขนงของเส้นประสาทสมอง คู่ที่เก้ามาเลี้ยงโดยเส้นประสาทนี้จะไปเลี้ยงที่หู ดังนั้นเมื่อมีต่อมทอนซิลอักเสบ จึงมีอาการปวดร้าวที่หูร่วมด้วยนะคะ ทีนี้ในเด็กเล็กๆที่มีอาการทอนซิลอักเสบ เด็กก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามีอาการอย่างไร เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองอาจสังเกตจากสัญญาณบ่งบอกต่อไปนี้นะคะว่าเด็กมีอาการน้ำลายไหล น้ำลายไหลมีสาเหตุมาจากการกลืนได้ลำบากหรือกลืนแล้วรู้สึกเจ็บ ไม่ยอมรับประทานอาหารและมีอาการงอยผิดปกตินะคะ ให้ผู้ใหญ่หมั่นสังเกต เมื่อเราเป็นแล้วเราก็ต้องรักษา ทีนี้การรักษาทอนซิลอักเสบส่วนใหญ่เกิดจากไวรัส ซึ่งจะรักษาให้หายได้ภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ แต่ดีขึ้นได้ด้วยการดูแลรักษาตัวเอง ส่วนการรักษาการอักเสบของต่อมทอนซิลที่เกิดจากแบคทีเรียนั้น ใช้เวลานานกว่า และอาจต้องใช้เวลาใช้วิธีการรักษาทางแพทย์ ได้แก่การรับประทานยาปฏิชีวนะ และการผ่าตัดในกรณีที่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ การดูแลรักษาตนเองหลังเป็นต่อมทอนซิลอักเสบนะคะ เราต้องรักษาตัวเอง เมื่อมีอาการเจ็บคอหรือมีไข้ ควรรับประทานยาแก้ปวดลดไข้ แต่หากเป็นไข้อ่อนๆ ไม่มีอาการเจ็บปวดก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยา ทน ทนเอา ข้อควรระวังสำหรับเด็กหรือวัยรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปี ที่มีอาการของโรคหวัดธรรมดาหรือโรคไข้หวัดใหญ่ไม่ควรใช้ยาแอสไพริน เพราะอาจทำให้มีอาการแพ้หรือที่เรียกว่าโรคเรซินโดรม ส่งผลอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งเพื่อให้ชุ่มชื้นคอ เพื่อให้คอชุ่มชื้นนะคะ รับประทานอาหารอ่อนๆและกลั้วปากด้วยน้ำเกลือ สามารถทำได้เองที่บ้านโดยใช้เกลือหนึ่งช้อนชาผสมน้ำเปล่าประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กลั้วลำคอและบ้วนทิ้ง จะช่วยให้บรรเทาอาการเจ็บคอลงได้ รักษาความชุ่มชื้นของบ้าน หลีกเลี่ยงอากาศแห้งเนื่องจากจะส่งผลให้ระคายเคืองที่คอ และเจ็บคอยิ่งขึ้น หลีกเลี่ยงสารที่ก่อความระคายเคืองที่คอ เช่น ควันบุหรี่และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทั้งหลายนะคะ ทีนี้หากพบว่ามีอาการดังกล่าวและรู้สึกว่าไม่ดีขึ้น ภายใน สองถึงสาม วัน ควรไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจรักษานะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ